ค่ะทุกคนพบกับแม่จ๋า ชาแนล เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมไม้ประดับหน้าบ้านนะคะ เป็นไม้มงคลเสริมทรัพย์เรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ ป้องกันสิ่งอัปมงคลนะคะ อย่างต้นแรกเลยก็คือต้นทับทิมนะคะ เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ เป็นทั้งไม้ผลด้วยนะ ออกลูกนะคะ ส่วนต้นที่สองก็คือ ต้นส้มจี๊ดนะคะ ต้นส้มจี๊ดก็เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ ที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเขาออกลูกดกๆนะคะ ก็จะเสริมดวงเรียกทรัพย์นะคะ ต่อมานี่เลย ต้นนี้แม่จ๋าชอบมาก อันนี้คือต้นจันผานะคะ ต้นนี้คือ เขาออกดอกแล้วเขาก็ออกผลมาเรียบร้อยนะคะ ดูเกิดมาแม่จ๋าก็เพิ่งเคยเห็นนะ ผลของจันผานะคะ เขาบอกว่าสามารถนำเมล็ดไปเพาะ เป็นต้นกล้าได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แม่จ๋าขยายพันธุ์โดยการตัด หน่อเขาตัดกิ่งเขาไปชำลงเลยนะคะ เขาก็จะติดนะคะทุกคนปลูกง่ายมาก ขนาดตัดต้นใหญ่อย่างนี้นะ แล้วก็มาชำไว้เขาก็ยังติดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะให้ดีจริงๆก็คือต้องตัดหน่อเล็กๆอย่างนี้ เขาจะติดดี ต่อมาก็จะเป็นต้นรวยล้นฟ้านะคะ หรือว่าต้นเฮงเฮงเฮงต้นนี้นะคะ มีชื่อเรียก เยอะมากนะคะ แต่เท่าที่แม่จ๋าจำได้ก็จะเป็น ว่านรวยล้นฟ้านะคะ สีสันสวยงามนะคะ ส่วนต้นนี้คือต้นธรณีสารเนาะ มีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมาย แล้วก็สรรพคุณแบบ ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะคะ แล้วก็ สามารถ คือรัศมีของเขาอะช่วยให้แบบ ถ้าเรา มีคดีความหรืออะไรเนี่ย เขาก็จะช่วยให้เราชนะคดีนะ นี่เป็นความเชื่อนะคะ แล้วเขาก็มีสรรพคุณทางยาเยอะ ด้านในเป็นต้นสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้เป็นไม้ประดับสวยงาม เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ต้นนี้คือต้นหัวใจเศรษฐี ต้นหัวใจเศรษฐีแบบเขียวล้วนนะคะ ดูลักษณะใบของเขาจะเป็นรูปหัวใจนะ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นไม้มงคล มหามงคลนะคะ ส่วนต้นนี้ก็หัวใจเศรษฐีเหมือนกัน แต่ว่า หัวใจเศรษฐีด่างนะคะ สวยงามมาก เขาก็มีดอกมีผลเหมือนกันนะคะต้นนี้ อันนี้ คือต้นรวยไม่เลิกนะคะ ดูลักษณะใบของเขาคลาสสิกมาก ต้นนี้นะคะ ถ้าใครปลูกแล้วออกดอกแบบนี้ เขาบอกว่า เจ้าของจะมีโชคมีลาภ จะมีแต่ ความ มั่งมีสีสุขนะคะ ต้นรวยไม่เลิกตามชื่อของเขานะ และด้านในนู้นนะคะ ก็จะเป็นต้นไผ่ ไผ่น้ำเต้าเนาะ เดี๋ยว พามาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือไผ่น้ำเต้านะคะ เป็น ไม้ประดับเนาะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือจะมีปล้องๆแบบ เหมือนน้ำเต้านะคะ สวยงาม ถ้าจะขยายพันธุ์ก็คือ ขุดหน่อไปปลูกเลยนะคะ หรือว่าจะตัดกิ่งที่มีราก เขาติดอยู่นะคะ ไปปลูกได้เลย วันนี้ก็พามาชม ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้า มีอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนฝากกดติดตามให้แม่จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ